สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัศราวุฒิ คุณสอน ชั้นปวสหนึ่ง หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าเก้า
ผมนายธีรพัฒน์ลอยดี ชั้นปวสที่หนึ่ง เลขที่หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่เก้า Input ตัวที่หนึ่ง x หนึ่ง Input ตัวที่สอง x สอง Input ตัวที่สาม x สาม Input ตัวที่สี่ x สี่ และ Output ตัวที่หนึ่ง y หนึ่ง ตัวที่สอง y สอง ตัวที่สาม y สาม และตัวที่สี่ y สี่ เมื่อกด เอส สาม ส่งผลให้แม็กตัวที่หนึ่งทำงานตลอด เมื่อกด เอส หนึ่ง ส่งผลให้แม็กตัวที่หนึ่งหยุดทำงาน เมื่อกด เอส สอง ส่งผลให้แม็กตัวที่สองทำงานตลอดเวลา เมื่อกด เอส หนึ่ง ส่งผลให้แม็กตัวที่สองหยุดการทำงาน เมื่อกด เอส สาม และ เอส สอง แม็กติกจะไม่ทำงานพร้อมกัน พร้อมกันเลยนะ
เออ
อืม